อ่ะท่านชัชฮะอยากให้แสดงความยินดีกับภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดนิดหนึ่ง
ก็ฮะ ก็แสดงความยินดีจริงๆนะเพราะว่าเคยไปที่คำชะโนดมาแล้วก็รู้สึกว่าคนเนี่ยมีความเคารพเชื่อถือ แล้วก็มีความเชื่อมั่น ของที่คำชะโนดเนี่ยท่านท้าวศรีสุโธใช่ไหมครับท่านก็ ใครไปขออะไรท่านท่านก็ ช่วยได้ ความเชื่อของคนไทยครับแล้วก็มาสร้างเป็นหนังไปให้คนทั่วโลกเขาได้รู้ได้อะไรผมก็เชื่อว่าอีกหน่อยมันจะเป็นแบบ ทำให้คนมีความ อยากจะความเชื่ออยากจะมาเที่ยวประเทศไทยอยากจะไป มีจริงหรือเปล่านะมาดูอะไรกันมันก็จะสร้างรายได้โดยที่ ชาวบ้านตามตรงนั้นก็ ไม่ว่าจะขายของขายผ้าไหมขายอะไรเท่าที่เห็นเนี่ยผมว่ามันก็จะดีหมดนะครับมันช่วยทำให้ประเทศชาติมีรายได้เพิ่มขึ้นมาครับ
ครับนายกตี๋กล่าวแสดงความยินดีกับภาพยนตร์เรื่องนี้นิดหนึ่ง
ครับ <coughs> ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทีมพวกเราเคารพนับถือได้มาเป็นเกียรติดูหนังในวันนี้ แล้วก็ยังได้มาแสดงความ ชื่นชมหรือว่ายินดีกับหนังไทยก็ ท่านชัชเตาปูนซึ่งพวกเรารู้จักกันระดับประเทศนะครับ แล้วผมเองก็เห็นความตั้งใจหนังเรื่องนี้จริงๆเลยเนี่ยหนังเรื่องนี้ต้องบอก ท่านชัชว่ากว่าจะมาเป็นหนังให้ดูเนี่ยประมาณ 6-7 ปีนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสร้างมาแล้วเกิดภาวะวิกฤตนะครับท่านช่วง 2-3 ปีที่มีโควิด แล้วก็ตอนหลังก็ได้มาถ่ายต่อ ก็เหมือนอย่างที่ ท่านชัชพูดบอกว่า เป็นสิ่งที่ดีกับคนไทย แล้วก็พูดง่ายๆตำนาน ลับแลคำชะโนดเนี่ยมันเป็นของที่คนเกิดขึ้นจริงในเขตภาคอีสานเหมือนเป็นตำนานที่คนอยากค้นพบ แล้วก็ส่วนใหญ่คนไทย แบบบ้านผมเองเนี่ยโซนนครสวรรค์ก็ยังไปกราบไหว้ แล้ววันนี้ก็ในฐานะผมเองเนี่ยอยู่เบื้องหลังของหนังเรื่องนี้ ก็ต้องขอบคุณแทนน้องๆที่ท่านชัชเตาปูน ให้เกียรติและเสียสละเวลา มา ในงานนี้นะครับ แล้วก็อยากวันหน้าถ้าหนังที่เกิดขึ้นอีกหลายๆเรื่อง ก็อยากจะให้ท่านเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่พวกเราเคารพนับถือสนับสนุนหนังไทยต่อไป ครับ
ในส่วนของนายกตี๋ครับภาพยนตร์ไทยเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ความคาดหวังเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อยากให้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าพูดง่ายๆว่า ไม่ว่าวงการเพลงลูกทุ่งที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อก่อนซบเซาแต่ตอนหลังวงการลูกทุ่งก็ฮือฮานะครับ แล้วตอนนี้หนังไทยรู้สึกอยากซบเซาแต่ว่าก็อยากให้หนังไทยเนี่ยคนออกมาดูหนัง โรงกันเยอะๆไปดูหนังไทยนะครับจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจให้โดยเฉพาะภาคอีสานเวลาเขาไปดูประวัติความเป็นมาของคำชะโนดก็จะมีจับจ่ายใช้สอยกันท่านสถานทูตก็มาชมก็กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับ คนในชนบทอีกด้วยขอบคุณมากครับ
ครับสุดท้ายแล้วอยากให้ท่านชัชเนี่ยเรียนเชิญพี่น้องคนไทยมาติดตามภาพยนตร์ลับแลคำชะโนดครับ
ครับก็อยากจะให้มาดูนะฮะดูว่า ความเชื่อของคนไทยเราที่เคย ผมเคยฟังแต่ข่าวนะครับว่า มีผีมาจ้างหนังมาจ้างไปฉายหนังให้ดูเนี่ยแล้วก็ ห้ามหันหลังกลับมา เราก็มีความเชื่อว่าก็อยากไปเห็นนะฮะผมก็เคยไปที่คำชะโนด เห็นคนเขาค้าขายกันไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมหรือ แม้กระทั่งพวงมาลัยนะฮะ ยังขายดีอยู่ได้เลยนะครับ ชาวบ้านนี่อยู่ได้สบายๆเลยนี่เป็นเรื่องของการที่ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหมเป็นนะ
ใช่
ชาวบ้านมีความสุขนะ รายได้ดีผมเชื่อว่าถ้าทำให้ความเชื่อถือเชื่อถือเกิดขึ้น มากๆเนี่ยผมว่าก็จะทำให้คนบริเวณนั้นก็จะอยู่ดีกินดีขึ้น
ขอบคุณมากครับ
สุดท้ายสุดท้ายอ่ะพระเอกโจ้ครับขอบคุณผู้ใหญ่หน่อย วันนี้เราพิเศษขึ้นมาเพราะผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณหน่อยครับ
โจ้เลย
ผมก็ขอเป็นตัวแทนนักแสดงนะครับ ขอกราบขอบคุณครับท่านชัชนะครับก็ท่านนายกตี๋ครับผมที่เป็นเกียรติมา รอบรีรันหนังลับแลคำชะโนดของเราครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ โอเค